สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับมิตรรัก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชม อ่าในวิดีโอนี้นะครับ ผมสำหรับวิดีโอนี้เรามีรถไถ ตัวนี้เป็นเป็นรถไถอ่าแชมป์นะครับผม เอ็ม เอฟ ห้าศูนย์สี่นะครับ มาพร้อมกับด้านหน้าผาหลังนะครับผม ขนาด ห้าสิบ แรงม้าเกียร์ shuttle ครับ อ่ามาพร้อมกับ ผานหกนะครับ ผานหกตัวนี้เป็นผานหก ซี เอ็ม ที นะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆเลยตัวนี้ รถหกปีครับ เอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับผม สำหรับคันนี้ อ่า มาพร้อมด้านหน้าผานหลังนะครับ ตัวนี้เป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับผมเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลย เอฟ เอฟ ห้าศูนย์สี่ ครับแชมป์ห้าสิบแรงม้า นะครับ อ่า มาพร้อมด้านหน้าผานหลังสภาพแห้งๆนะครับ เครื่องเกียร์แห้งๆเลยนะครับ อ่า มาพร้อมกับผาน ตัวนี้เป็นผาน ซี เอ็ม ที นะครับ ขนาด หกคูณยี่สิบสี่ นิ้วนะครับผม โอ้โห ผานไถเข้าดีมากครับ ไถเข้าลึกๆเลยนะครับ ท่านใดกำลังมองหารถไถไว้ใช้งานนะครับผม ฝากหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ รถไถแชมป์ เอ็ม เอฟ ห้าศูนย์สี่ นะครับ เครื่องยนต์สี่สูบครับ เกียร์ shuttle ครับ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับผม สภาพสวยเดิมครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับผม อ่า ไม่เคยแกะไม่เคยตัดท่อนนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ อ่า มาในราคา สองแสนห้าหมื่น บาทครับ ตัวนี้ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะครับ ดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้าน ที เอส Tractor การเกษตรยนต์นะครับ ร้านตั้งอยู่หมู่บ้านหนองไฮอ่า อ่า ตัวนี้จะอยู่ที่สาขาสองนะครับ หมู่บ้านศรีชวานะครับ ตำบลไทรินนะครับ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศหนองกี่ครับ อ่า อยู่ห่างตัวอำเภอประมาณ เก้า กิโลเมตรนะครับ อ่าสำหรับคันนี้ก็สภาพสวยๆเดิมๆครับ ยางสภาพล้อหลัง สภาพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ล้อหน้าก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ไฮดรอลิกดีครับ ขึ้นลงเร็วนะครับ ราคานี้ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรครับผม รับแลกเปลี่ยนรับรีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับ สนใจยังไงโทรติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับ หรือว่าจะเป็น ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า ครับ ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ บริษัท ที เอส Tractor การเกษตรยนต์ สองพันสิบสอง จำกัด บริษัทตีมีตังแท็กเตอร์จำกัดนะครับ อ่า ทั้งสามสาขาครับ ยินดีให้บริการนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผมสำหรับคันนี้ก็เป็นรถไถแชมป์นะครับ เอ็ม เอฟ ห้าศูนย์สี่ นะครับผม พร้อมใช้งานไปเลย อ่า ดันเต็มๆ สนใจยังไงโทรมาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า ครับผมทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ บริษัท ที เอส แทรกเตอร์การเกษตรยนต์ บริษัทสีมีตังแทรกเตอร์จำกัดนะครับผม อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาและตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ อ่ะเรามาดูรอบรอบๆข้างกัน พอดีน้ำมันน่าจะหมด อ่ะเดี๋ยวดู สภาพสีสันนะครับ เดิมๆเลย ตัวนี้เดิมๆทั้งคันเลย แห้งๆเลย รถเพิ่งมาถึงนะครับ รถก็ใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ เจ้าของเดิมเอามาตีเทิร์น เอารถไถเจ็ดสิบแรงไปนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ แห้งๆเลย รถยังไม่ได้ล้างครับ เอามาให้ดูสภาพกันก่อนเลย ผานหลังก็สวยครับ ท้ายแห้งๆนะครับผม อ่า ยังไงสนใจโทรมาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามด้วยดีเสมอมาและตลอดไปครับผม ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ